สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ มีคนกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ใครอะ เป็นใคร สัมผัสที่เขิน กำลังเข้ามา ดูเขาจะเข้ามา เข้ามาแล้ว หรือเป็นคนที่ เขาเข้ามาเนี่ย คุณ คุณสัมผัสได้ คุณรู้ได้ เพราะเนี่ย คุณในหัวข้ออะ มีคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ในตอนเนี้ยกำลังจะเข้ามา คุณจะสัมผัสได้ รู้ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะรู้สึกเขิน หรือเป็นคนที่ จับเพิ่มแบบ เพราะเนี่ย เหมือนจะเป็นคน คนเก่า คนเคยรู้จักกลับเข้ามาใหม่ก็ได้ หรืออีกด้านหนึ่ง เป็นคนใหม่ คุณจะรู้ได้ด้วย คุณจะรู้สึกเหมือนรู้สึกเขิน รู้สึกดีๆ รู้คุณ คนที่คุณรู้สึก เหมือนคิดถึงเขาอยู่อะ คิดถึงเขาก็ทำให้หัวใจเต้นแรงอะ เต้นเร็ว เต้นแรง หัวใจจะละลายแล้ว รู้สึกดีๆต่อกัน เป็นได้ทั้งคนที่คุณรู้สึกดีๆเขากลับมา หรือเป็นคนใหม่เลย คุณจะรู้ได้ สัมผัสได้ รักคุณที่เป็นคุณ เขาจะเข้ามารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณเอง คุณรักเขาที่เป็นตัวของตัวเขากำลังจะเข้ามา ต่อสู้ เอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา เนี่ย การต่อสู้ เข้ามาเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหาน่ะ เหมือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะทุกอย่าง เริ่มต้นใหม่ค่ะ เขาจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ เป็นคนเก่ามาเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นคนใหม่เลย กำลังเข้ามา ผู้เลือก ผู้ถูกเลือกแม่หมอขออภัย แม่หมอไอ เขากำลังเข้ามา เป็นคนที่ คนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ เขาจะมาเลือกคุณ หรือคุณไม่ได้เลือกเขา เป็นได้ทั้งสลับกันก็ได้ เขากำลังเข้ามา แต่เป็นคนที่คุณอะ เหมือนคุณรู้คุณสัมผัสได้อะ สัมผัสที่เขิน อยู่ใกล้แล้วรู้สึก แปลกๆ หัวใจเต้นเร็ว เต้นแรง หัวใจจะละลาย แค่คิดถึง เนี่ย ทำสัมผัสที่แผ่วเบา ทำให้หัวใจละลายแล้ว เขาไม่ได้เลือกคุณ คุณไม่ได้เลือกเขา เขาจะเข้ามา เป็นเหตุการณ์ที่เขาจะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณอะ พร้อมที่จะต่อสู้ เพราะรักคุณที่เป็นคุณ เขาจะมาปรับตัวเข้าหาคุณ เขารักคุณ เพราะใบนี้พูดถึงความเป็นตัวของตัวคุณอะ เขารักแล้วมาเริ่มต้นใหม่ หรือเขามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ แล้วอย่างไร คนที่จบไปแล้วกับคุณมาเริ่มต้นใหม่ กำลังจะเข้ามา หรือไม่ชีวิตเขาตัวเขาเองจบ จบในอดีตของเขาแล้ว มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจะเลือกคุณ ร่วมยินดี เนี่ยเขาหวังดีกับคุณ หรือเป็นคนที่เนี่ยเหมือนมองดูแล้วเป็นคนในอดีตนะ กลับมา คุณดีกับเขาห่วงใยเขา ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรเนี่ย แล้วเขาก็คิดถึงคุณเนี่ย หรือไม่ เพราะก็ย้ำซ้ำคุณสัมผัสได้ เขา เขาเป็นคนที่ดีมาร่วมยินดีหวังดี หรือเขาต้องการแต่งงานกับคุณให้ทุกคนรู้ ว่าเขารักคุณมาร่วมยินดีกับคุณ มีความสุขคุณกับเขาเข้าใจกันรักกัน ปรับความเข้าใจกันได้ เป็นรักที่ดี หวังดี แล้วเขาจะนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ ถึงแม้คนเก่ามาเริ่มต้นใหม่ หรือคนใหม่ ก็จะยินดีกับคุณ เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะเลือกเขาไหม คุณรักเขาไหม เขาก็หวังดีอะ เพราะใบนี้พูดถึงความดี ยินดี แต่ดูเหมือนจะเป็นคนที่คุณก็รักเขา คิดถึงเขา เนี่ย ย้ำซ้ำ คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ ทานข้าวหรือยัง คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ รักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ หรือไม่เป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขาอยู่ กำลังจะเข้ามาแล้ว นำรักที่ดีมาให้คุณ ยังมีความอึดอัดความซับซ้อน แต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะคู่กับไพ่ของการต่อสู้ เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือมีเรื่องอึดอัดความซับซ้อนปัญหาซับซ้อน ที่ผ่านมาหรือในชีวิตเขา เข้ามาแก้ไข แก้ไขอุปสรรคปัญหาได้ แล้วเขากำลังจะเข้ามาเนี่ย เขากำลังคิดว่าจะทำอย่างไร เพราะรู้สึกอึดอัด ความซับซ้อนปัญหาซับซ้อนอยู่ ยังหาทางออกไม่ได้ มีเคมีต่อกัน เพราะไพ่ก็ย้ำซ้ำนะ คุณจะรู้ คุณจะสัมผัสได้ เมื่อคุณพบเจอเขาแค่มองตาก็รู้ใจ แล้วคนอยู่ที่ที่อยู่ในหัวใจคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขาเนี่ย รู้สึกดีๆต่อกันเนี่ย เขาจะมาเริ่มต้นใหม่ คุณคิดถึงเขา คุณรักเขา กำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ย้ำซ้ำ เหมือนทุกใบเป็นพลังงานที่ดีอะ กำลังเข้ามา นำรักที่ดีมาให้คุณ เพราะด้วยตัวของคุณเอง ความดีของคุณ เขารักคุณที่เป็นคุณ นิ่ง ยับยั้งชั่งใจ กำลังจะเข้ามา เขากำลังคิดหาทางออก ว่าจะทำอย่างไร เพราะเนี่ย เหมือน ร่วมยินดีหวังดีคิดดีๆกับคุณนำเรื่องราวดีๆมาให้ แต่เขาดูนิ่งๆ ไม่พูด แล้วคุณก็ไม่รู้ หรือจากคนที่เขาไม่ได้เลือกคุณน่ะ เขากำลังจะเข้ามา หรือคุณไม่ได้เลือกเขา แต่คุณก็อยู่ในหัวใจเขาอ่ะ เขาก็ยังอยู่ในหัวใจคุณอยู่ ใต้สำรับ เฝ้าดูแล อยากดูแลคุณ หรือเป็นคนที่คุณคอยดูแล ห่วงใยเขามาดูแลคุณ ตอนเนี้ยเขากำลังจะเข้ามา เหมือน เพราะไปเนี้ยเขากำลังจะปรับตัวเข้าหาคุณ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณต่อสู้เอาชนะใจคุณให้ได้ หรือเขากำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง นำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วเขาเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเขาแล้ว เพราะใบนี้พูดถึงการต่อสู้ เริ่มต้นใหม่ พลังงานที่ดีแล้วเรามาดูว่า ชีวิตเขาเป็นอย่างไร เขาคิดอย่างไร เขาจะทำอย่างไร กำลังจะเข้ามา นำรักที่ดีมาให้คุณ คุณ คุณรู้ได้ คุณสัมผัสได้ ว่าเขาเป็นใคร เขาเข้ามา เป็นได้ทั้งคนใหม่และคนเก่า อยู่ที่คุณ แต่เขารักที่เป็นตัวของตัวคุณ ค้าขาย เนี่ย พอวันนี้ก็พูดถึงความ ความอุดมสมบูรณ์อะ รัก ที่หลากหลายที่ดีมาให้ นักช็อป แต่เขาว่าคุณเป็นคนหล่อคนสวย หรือตัวเขาเองอะ เนี่ยมีคนมาให้ ให้รัก ให้ชอบ ให้เขารัก มารักเขามากมาย ให้เขาเลือก แต่เขาจะเข้ามาหาคุณ เพราะใบนี้พูดถึงดูมีเสน่ห์ ดูหล่อ ดูสวยเนี่ย แล้วอย่างไร เจริญเติบโต รักที่ดี เนี่ย ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เนี่ย ความรักที่ผลิดอกออกผลดูอุดมสมบูรณ์ เขาหวังนำรักที่ดีมาให้คุณ เพราะเนี่ยพูดถึงความคิดความหวังความต้องการ ให้ ให้ความรักนี้มีความสุขพร้อมที่จะต่อสู้ ให้ความรักผลิดอกออกผล ความสุข รักมาก รักคุณมากๆ เนี่ย คู่กับไพ่มาเริ่มต้นใหม่ ณ ตอนนี้ นำรักที่ดี กำลังจะเข้ามา เป็นคนที่คุณก็รักเขานะ เพราะเนี่ยดูมาก มอง มองให้ลึกลงไป ดูเป็นความรัก เนี่ย เพราะเขารู้เข้าใจหัวใจเขาแล้วเนี่ย เพราะเนี่ยพูดถึงขยายมองให้ลึกเหมือนเข้าใจในหัวใจว่าเขารักคุณกำลังจะเข้ามา ให้เขารู้หัวใจเขาแล้ว ว่าเขาต้องการคุณมีคุณ แล้วเขาจะเลือกคุณจากคนที่ไม่ได้เลือกคุณ เขาจะเลือกคุณหรือคุณไม่ได้เลือกเขา เขาอะอยากให้คุณเลือกเขา เขาเข้ามาด้วยเขาเข้าใจ เข้าใจในหัวใจของเขา ขอพร อธิษฐานขอพรให้ความรักนี้สมหวัง เนี่ย แล้วเขาก็นำรักที่ดีให้คุณ วันนี้ก็ร่วมยินดีหวังดี เรื่องราวดีๆมาให้ นำความสุข ขอพร เขา เขาเข้ามาหาคุณ ว่าคุณจะเลือกเขาไหม ไม่เลือกเขา ไม่รักเขา แต่เขาขอพรนะ แต่หวังดีอะ แต่ขอพรให้ความรักนี้สมหวัง หึงหวง ห่วงคุณ เขาดูดูวิตกกังวลวุ่นวายใจนะ เนี่ย เพราะคู่กับไพ่เขาก็คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ ทานข้าวหรือยัง แล้วตอนเนี้ยเขาทำให้เขาหึงหวง ห่วงคุณ ดูวุ่นวายใจน่ะ อ้อมกอดแห่งรัก นำความรัก ความอบอุ่น ความที่ดี เรื่องราวดีๆมาให้คุณ เพื่อมาแก้ไขความอึดอัด ความซับซ้อนน่ะ น่ะ ทางออกคือความสุข ความอยากกอดคุณให้คุณกอดเขา แล้วนี่ก็คู่กับไพ่ความเจริญก้าวหน้า เป็นพลังงานที่ดี แล้วเขาจะทำอย่างไร เนี่ยของขวัญ ดีใจ มีความสุข คุณอยู่ในหัวใจเขา แล้วเขานำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ เนี่ย นี่ก็พูดถึงของขวัญ นี่ก็พูดถึงคุณมีเคมีต่อกัน คุณรู้ คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา หรือถ้าคุณยังไม่ ไม่รู้จัก ไม่มีคนเก่า ไม่ใช่คนเก่า ก็เป็นคนใหม่ คุณจะสัมผัสได้ รู้ได้ เขากำลังจะเข้ามา แล้วสรุป แต่ดูตอนนี้เขานิ่ง ยับยั้งชั่งใจ กำลังจะเข้ามา เขาอยากจะเข้ามา แต่เขาก็ยังดูสถานการณ์น่ะ จะเลือกคุณ อืม รักที่ยืนยาว รักที่มั่นคงมาให้คุณอธิษฐานขอพรด้วยเนี่ย ให้ความรักนี้สมหวัง อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน มีความสุข มีคุณ เพราะเขารักคุณที่เป็นคุณน่ะ ใต้สำรับ โชคดี เนี่ย นำเรื่องราวดีๆ รักที่ดีๆมาให้คุณ แล้วคุณคือโชคดีของเขา เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วเรามาดูว่าความรักเขาเป็นอย่างไร เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคนที่รักที่ดีมาให้คุณ เป็นได้ทั้งคนใหม่และคนเก่า คุณรักเขา เขารักคุณ หรือคนที่คุณแล้วก็รักเขาอยู่ในตอนนี้ เพราะใบแรกพูดถึง สัมผัสที่เขิน กำลังคิดถึง ความรักเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไร พระเกศมงคล น่ะ เพราะใบนี้ก็พูดถึงรักที่ดีนะ เหมือนเขาเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันเพื่อความมั่นคงในอนาคต รักอยู่ในศีลธรรมอันดีไม่ผิดศีลผิดธรรม เพราะพระเกศมงคล รักที่ดี หรือตัวเขาเองเนี่ย มีคุณธรรม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วยเหลือ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ใจบุญใจกุศล ยิ่งให้ยิ่งได้ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะเนี่ยพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือถ้ามองดูความรักเขาอ่ะ เขาใช้เหตุผลเรื่องความรัก ความเหมาะสม หรือคุณกับเขาแตกต่างกัน ใบนี้ล่วงมาเอง พระแม่คงคา ใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุขผู้เสียสละเนี่ย แล้วเขาเลือกเลือกเลือกคบในเรื่องเลือกความรักอะเลือกคบแล้วคบกันเป็นเพื่อน เรียนรู้นิสัยใจคอกับกับคุณ แล้วเขาเชื่อมั่นในความรักให้กันด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ แล้วเขาเป็นคนที่เนี่ยเพราะใบนี้ก็พูดถึงดีอะใจบุญกุศลใจดีใจกว้างใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข พระพาย การปรับตัวเข้าหาคุณแล้วเขาเป็นคนที่คาดหวังกับความรักไว้สูงไว้มากรอคอย คนที่ใช่ รอคอยคุณ แล้วเป็นคนที่คุณก็รู้จักเนี่ยเพราะใบนี้พูดถึงเขาคาดหวังกับคุณคุณคาดหวังกับเขาเพราะฉะนั้นการปรับตัวเข้าหากันลมพระพายการเปลี่ยนแปลง อืมดูเขาวิตกกังวลพระราหู เขาอยู่ในความผิดหวังความเสียใจเคยผิดหวังเคยเสียใจ แล้วมองไม่เห็นแสงสว่าง หรือเขาไม่ได้เลือกคุณอะเพราะเขามืดมิด ความทุกข์รักที่คาดเดาได้ยาก แล้วอย่างไร แต่เขาเหมือน เขากำลังจะเข้ามาหรือเขากำลังอยู่ในความผิดหวังเสียใจน่ะความเจ็บ ในความรัก เพราะเขารักคุณที่เป็นคุณเขารู้เข้าใจในหัวใจเขาเนี่ย ว่าเขารักคุณ แล้วอย่างไรเขาจะทำอย่างไรเฉลิมฉลองเทพธิดาพระจันทร์ ว่าอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขมันอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ กำลังจะเข้ามานำรักที่ดีมาให้คุณด้วยเขาเข้าใจแต่ดูเขามีพลังงานของพระราหู ดูเขา วิตกกังวลความเศร้าความผิดหวังความเสียใจในตอนนี้ นางสีดา ดูความรักเขากว่าจะสมหวังเนี่ย ต้องต้องผ่านอุปสรรคขวากหนามมากมายความผิดหวังความเจ็บปวดเสียใจหรือเรื่องราวชีวิตของเขาเองเนี่ยกว่าจะมาพบเจอกับคุณหรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย กว่าเขากับคุณจะเข้าใจกันกว่าเขาจะเข้าใจหัวใจเขาว่ารักคุณเนี่ยต้องอดทนรอคอยดูโดดเดี่ยวเดียวดายทุกข์ทรมานใจ แต่ในที่สุดก็สมหวังแต่ต้องมีอุปสรรคขวากหนามมากมายก่อนสลบ เทพพระพุทธนะเขาจะมาเริ่มต้นใหม่กำลังคิดวางแผนชีวิต นะ แล้วจะมาปรับตัวเข้าหาคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ดูเขาเป็นคนที่คบง่ายไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร หรือเขาคิดคิดว่าคุณอะคบง่ายไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร เข้ามาในชีวิตคุณ รักคุณ แต่เขามาก็ยังมีพลังงานของเขาน่ะ การอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักนี้สมหวัง ให้คุณเข้าใจเขารักเขา แล้วเขาหวังดีกับคุณเนี่ยห่วงใยคุณหวังดีร่วมยินดี อยากแต่งงานกับคุณเปิดเผยให้ทุกคนรู้ หรือว่าเขายินดีกับคุณ ถ้าคุณไม่เลือกเขาเนี่ย นำรักที่ดีมาให้ เพราะตัวเขาเองเนี่ยก็นำรักที่ดี เพราะพระเกศมงคลเรื่องราวดีๆ ความสุขความสมหวัง ความ ความเหมือน ไม่ผิดน่ะ ไม่ผิดศีลผิดธรรม รักที่ถูกต้อง ใต้สำรับ เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่เนี่ยกำลังจะเข้ามาเนี่ยการเดินทางติดต่อสื่อสารด้วยพละกำลังความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลา เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่นำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะวันนี้พูดถึงความสุขความสำเร็จสมหวังความก้าวหน้า ความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้และเขาตัดสินใจ และเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเขาแบบพลิกฝ่ามือไปในทางที่ดีละชีวิตเขาเรื่องราวดีๆมาให้คุณ หรือเขากับคุณอะพบรักแบบกระทันหันคุณอะเป็นคนรักที่เขามาพบรักกับคุณแบบกระทันหัน คุณคือคนในฝัน เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขเจ็ดหมายเลขสี่หมายเลขสิบหมายเลขสี่หมายเลขสิบสองหมายเลขห้า หมายเลขสาม หมายเลขเก้าหรือไม่ก็เกิดราศีเมษหรือเกิดเดือนเมษายนหรือไม่ก็เกิดปีเถาะหรือไม่ก็เกิดราศีกันหรือเกิดเดือนกันยายน หรือไม่ก็เกิดปีมะเมียหรือไม่ก็เกิดวันพุธ แล้วเรามาดูความรักของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณหรือคนที่อยู่ในใจคุณ เป็นอย่างไรใบแรก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์โมลา ดูคุณก็วิตกกังวลทุกข์ต้องเลือกต้องตัดสินใจหรือคุณต้องยับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบกับเรื่องความรัก การตัดสินใจ ดูคุณเข้าใจแล้วเนี่ยเพราะไปเนี้ยพูดถึงหรือคุณเคยผิดหวังเสียใจ คิดให้รอบคอบในการจะจะคิดจะเลือกเรื่องความรักอะ ความเพราะเป็นแรกของคุณอะ การตัดสินใจผิดพลาดหรือเขาไม่ได้เลือกคุณอะก็เหมือนคล้ายๆคุณก็ไม่ได้เลือกเขาน่ะคิดผิดตัดสินใจผิดด้วยความรักทำให้คุณทุกข์ มีความทุกข์ กับเรื่องราวที่ผ่านมาณปัจจุบัน แต่คุณเข้าใจชีวิตละ คิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบละ ยับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบอะ เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พระพิฆเนศทรงหนู เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ความสุข เพราะ วันนี้พูดถึงความไม่ไม่หยุดนิ่ง ความเปลี่ยนแปลง ความรวดเร็ว ความสมหวัง หรือด้วยคุณเข้าใจชีวิต ด้วยตัวคุณมาพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณ ให้คุณเข้าใจ แล้วสมหวังได้ดังที่คุณคิด คุณต้องการ คุณปรารถนา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พระ เทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ดูความรักคุณกว่าจะสมหวังก็ต้องมีอุปสรรคขวางหนามมากมายอะนะในเรื่องความรัก ดูคุณคิดว่าคุณจะอยู่เป็นโสด มีความสุขกับความเป็นโสด เพราะมีความรักแล้วคุณดูเนี่ย พอไปแรกมาคุณดูอึดอัด ดูไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งคุยกันคนละเรื่อง แล้วคุณวิตกกังวลไปเองอะ แล้วคุณไม่มีใครขัดแย้งอะ เพราะไปพูดถึงความ เนี่ยทุกข์กับความรักอะ เขาบอกคุณคิดว่าที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์ แต่รักคุณใช้เวลา หรือเขาจะติดต่อมาได้พูดคุย ศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกัน แล้วอยู่ที่คุณ เพื่อชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พระแม่อุมา ดูคุณแก่ง ความแก่ง ความมีเสน่ห์ กว่าคุณจะรู้หัวใจคุณ หลายใบไม่เอา แต่ความรักคุณไปในทางที่ดี เนี่ยก็ยังมีพลังงานของคุณคิดผิดตัดสินใจผิดพลาดด้วยตัวคุณเองไม่ได้เลือกเขา เขาไม่ได้เลือกคุณหรือคุณ แต่คุณมีเสน่ห์ด้วยความมั่นใจ แต่ไพ่เหมือนจะเตือนคุณบอกให้คุณยับยั้งยั้งคิดน่ะ ให้รอบคอบในการตัดสินใจเรื่องความรักชีวิตคุณ อย่าใจร้อนวู่วาม บุ่มบามให้รอบคอบในการตัดสินใจ เพราะหัวใจคุณแกร่งแล้ว คุณมั่นมั่นใจแล้ว คุณหรือคนเก่ากลับมา คุณจะไม่รักเขาแล้ว ไม่สนใจเขาแล้ว แต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอะเอาชนะใจคุณได้ แล้วก็ไพ่เตือนให้คุณรอบคอบ การคิดจะพูดจะคิดจะทำอะไรลงไป เพราะคุณ อยู่ในห้วงแห่งน่ะ ที่ใดมีรักที่นั่น ก็มีทุกข์ แต่ถ้าด้วยรักด้วยความเข้าใจอะ ก็จะสมหวังเนี่ย เทพธิดาแมงป่อง คุณว่าคุณจะอยู่เป็นโสด มีความสุขกับความเป็นโสด เคยผิดหวังเสียใจกับความรัก รักที่ต้องรอบคอบ หรือเขาต้องใช้เหตุผล ที่ดีอะมาเอาชนะใจคุณ เพราะคุณน่ะจะหาเหตุผลหาความถูกต้องข้อขัดแย้งเพื่อเอาชนะ ที่มีใครที่มีอุปสรรคปัญหากับคุณน่ะ คุณจะเอาชนะให้ได้ด้วยเหตุผล แล้วอย่างไร อืม เนี่ย ท้าวทัตตโรส สมหวังแบบคาดไม่ถึง ฟุกๆดีๆ เหตุการณ์ดีๆ เกิดขึ้นกับคุณน่ะ แบบคาดไม่ถึง เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนำรักที่ดีมาให้คุณ หรือคนที่คุณคาดไม่ถึง ว่าเขาจะรักคุณ เขา จะนำความมั่นคงเรื่องราวดีๆมาให้คุณ ว่าจะเอาชนะใจคุณได้ เป็นคนที่คุณกับเขาคาดไม่ถึงว่าจะสมหวังว่าจะรักเขา เขาจะมารักคุณน่ะ อืม ย้ำซ้ำ พญาครุฑกับนางกากีที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แต่รักนี้ต้องรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไข การ เหนื่อยล้ากับความรักน่ะ รักซ้อนปัญหาซับซ้อน ต้องการมีคนมาช่วยเหลือ กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง รักที่ต้องใช้เหตุผล แต่สำหรับคุณความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน คุณว่ามันมั่นใจ คุณจะไม่มีคู่ คุณก็มีคู่ คุณไม่จะไม่ให้อภัยเขาก็ให้อภัย ก็อยู่ที่ใจคุณ เพราะความสุขอยู่ที่ความพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำได้ แล้วก็อยู่มีความสุขความเข้าใจกันได้ ปรับความเข้าใจกับคุณได้ อยู่ที่ตัวคุณเอง นะแต่คุณก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง เหตุการณ์ดีๆ ฟุกๆ เท้าทัตตรส เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขสามสิบห้า หมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบสอง หมายเลขสาม หมายเลขสิบเก้า หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบสอง หรือไม่ก็เกิดปีชวด หรือไม่ก็เกิดปีขาน หรือไม่ก็เกิดราศีพิจิก หรือเกิดเดือนพฤศจิกายน ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไร หมายเลขอะไรอะ เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ เหมือนแต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังน่ะ ต้องผ่านอุปสรรคมามากมายก่อน นะ รักที่คุณคาดไม่ถึง แต่เป็นพลังงานเรื่องราวดีๆอะ แล้วเรามาดูว่า นางฟ้าจะบอกคุณว่าอย่างไร ให้ มีคนที่เขา กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ นางฟ้าช่วยบอกที อยากบอกอะไรคุณ ในอนาคตอันใกล้ นะเขากำลังจะเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้ ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า อันนี้ย้ำซ้ำเวลา ในอนาคตอันใกล้และภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า ใบต่อมา มองหาสัญญาณ เหมือนคุณจะ รู้จะสัมผัสได้นะ คนที่เขากำลังจะเข้ามาเนี่ย เพราะเนี่ยมีสัญญาณให้มองดูสัญญาณที่หัวใจคุณ หัวใจเขาจะเข้าใจกัน รอ หรือคนที่คุณรอคอยอยู่ เขาจะกำลังจะเข้ามา แล้วสถานการณ์จะดีขึ้น เนี่ยคุณรออยู่ อย่าหยุดที่จะพัฒนาความรัก ความก้าวหน้า และพบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ